สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลาครับมีเรื่องราวดีๆที่น่าชื่นชมมาให้ติดตามกันนะครับ สังเกตคุณลุงคนนี้ให้ดีครับ คุณลุงคนนี้ปั่นจักรยานมานะครับ แถวถนนเทสาพัฒนา ย่านหาดใหญ่ในครับตรงนั้นเนี่ยช่วงเช้าๆจะรถติดมากครับคุณลุงก็เลยอาสา มาโบกรถ ที่ขับผ่านไปมาตรงนั้นแหละครับ อำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะครับ เพราะว่ารถติดครับทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ครับต่างคนก็ต่างไปธุระไปทำงานกันครับ นี่ครับสภาพรถเนี่ยค่อนข้างจะ ติดและสวนทางกันลำบากครับ คุณลุงคนนี้ก็ช่วย โบกครับ ให้รถผ่านไปมาได้สะดวกครับ รถคันไหนที่วิ่ง ติดขัดวิ่งทางแคบวิ่งอะไรแกก็โบกอย่างนี้แหละครับ น่ารักมากครับคุณลุงครับ แกปั่นจักรยานมานะครับก็มาเห็นสภาพการจราจรแบบนี้ก็ดูไม่ได้ครับ ลงไปช่วยเหลือครับ นี่ครับ โบกไปแบบนี้แหละครับ เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับโดยเฉพาะในช่วงเวลารีบเร่งต่างคนต่างออกไปทำงานไปธุระนู่นนี่นั่นครับ อาจจะ ทำให้ รถติดขัดการจราจรติดขัดครับนี่ครับ คุณลุงก็โบกรถครับ ที่ออกมาจากซอยให้ออกมาได้รถทางตรงทางอะไรก็ให้หยุดครับ เป็นภาพที่เห็นแล้วน่าชื่นใจมากนะครับสำหรับคุณลุงท่านนี้ ทีมงานตัวพ่อ ซึ่งผ่านไปแถวนั้นครับก็เลยเอาภาพ ดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมครับมาเผยแพร่ให้แฟนๆทีมข่าวตัวพ่อได้ดูกันนะครับ เรื่องราวแบบนี้ครับ อาจจะมีไม่ให้เห็นอาจจะมีให้เห็นไม่บ่อยมากนะครับในสังคม ต้องขอปรบมือและชื่นชมให้คุณลุงท่านนี้ครับหลังโบกรถเสร็จแกก็เดินจูงรถจักรยาน ต่อไปเลยครับ